สวัสดีครับ ผมอาร์ตมาโชฮะ วันนี้พบกับผมในรายการ VlogHappened นะ แต่วันนี้พิเศษมาก ๆ เราอยู่กันที่ชินจูกุนั่นเอง วันนี้จะพามาดูตลาดกล้องฮะ ร้านที่ผมจะพาไปดูวันนี้ฮะ อยู่ข้างหลังผมแล้วฮะ เขียนว่า USE CAMERA MARKET ป้ายเหลือง ๆ แบบนี้เลยนะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็น เอ บี ซี Mart ร้านขายรองเท้าอยู่แล้วอะอันนี้หาไม่ยากนะ search ตามนี้เลยฮะ USE CAMERA MARKET ชินจูกุฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นไงกันบ้างครับ พอเดินมาด้านข้างตึกตรงนี้ฮะมันจะมีป้ายเหลืองๆเขียนว่า สอง เอฟ ก็คือขึ้นไปชั้น สอง นะ แล้วก็จะมีป้ายเหลืองๆข้างบนด้วยฮะว่าเป็น USE CAMERA MARKET ครับ ไปดูกันลงมาแล้วนะ เดี๋ยวเรา play ภาพแล้วก็เล่าให้ฟังกันไปเลยฮะ ข้างบนเขาแบบว่าค่อนข้างจำกัดการใช้เสียงกันนิดนึงนะ เรามาถ่ายข้างล่างกัน เดี๋ยว insert มาให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง เท่าที่เห็นเลยคือเขาจะแบ่งเป็นแบรนด์ๆนะ แล้วก็เป็นกล้องเก่าๆเลยแหละ ตั้งแต่แบบมี Leica Ricoh Canon Nikon อะไรอย่างเงี้ย คือเยอะมาก แล้วก็เห็นเลนส์แบบโบราณ เห็นกล้องฟิล์มสมัยก่อนพวก Konica พวกอะไรเงี้ย คือกล้องฟิล์มเยอะมากเอาง่ายๆแต่ราคาอ่ะดูเดือดเหมือนกันเดี๋ยวว่ากันไปทีละตัวนะ แต่แบบว่าเห็นแบบเลนส์ reflex ของ Nikon พันมิลอะไรอย่างเงี้ยเออราคามันก็ยังแบบยังโหดอยู่เพราะว่าสภาพเขาค่อนข้างดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครเป็นวัยรุ่นนะ แล้วแบบว่าอยากหา compact แบบว่าเล็กๆวินเทจวินเทจแบบดาราเขาใช้อะไรแบบเนี้ยเฮ้ยที่นี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าถามว่าราคาเป็นยังไงนะ เอารุ่นแบบว่าพอจะสวยงามพอจะจับต้องได้เลยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆเยนขึ้นไปนะก็ประมาณ สี่ห้าพัน บาทอ่ะพอได้พอได้พอไปกันได้ แล้วก็รุ่นที่มันแบบว่าเดือดเดือดหน่อยใหม่ๆหน่อยแล้วสภาพดีขึ้นมาหน่อยหายากหน่อยก็จะเป็น สามหมื่น สี่หมื่น เยนขึ้นไปอ่ะราคาก็หลายพันหลายพันบาทขึ้นไป หกพัน อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็ถือว่าของเยอะเหมือนกัน แล้วก็ใครที่แบบว่าชอบกล้องฟิล์มกล้องเก่าๆนะ รวมถึงอ c เซสซอรี่เขาก็มีนะ พวกกระเป๋า พวกหนังสือการถ่ายภาพเก่าๆอะไรพวกเนี้ย เฮ้ยที่นี่ถือว่าของดีแล้วก็เป็นแบบร้านลับนิดนึง เพราะว่าถ้าคนไม่สังเกตเนี่ยเดินผ่านไปมันก็จบเลยใช่ไหมเพราะว่าคนอาจจะมา Map Camera มาโยโดบาชินะ แต่ว่าร้านกล้อง second hand ตรงเนี้ยไม่ค่อยมีใครเห็นนะ วันนี้ก็พามาชมกันฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูกล้องร้านไหน เดี๋ยวพบกันกับ VlogHappened เทปต่อไปครับ